สำหรับพวกเรานะครับที่จะสนใจแนวคิดติดเครื่องกรรมดี สู่การเป็นทีมเซียนดีเนี่ย การลับสมองนะครับจากการทำการบ้านในวิดีโอหมายเลขต่างๆทำมาเยอะแล้ว ผมขอบอกจุดสำคัญจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนแน่นอนครับ สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมได้ก็คือการที่หยุดก่อนดูก่อนเลือกก่อน การที่หักห้ามตนเองควบคุมตนเอง ซึ่งคือคือคำพูดมันคือคำพูดนะ แต่ถ้าเราไปทำจริงๆเนี่ย มันแตกต่าง แต่จุดหนึ่งเป็นจุดง่ายๆ ก็คือตอนนี้แหละห่วงนี้แหละก็คือ ทุกฉากกรรมอะทุกวินาทีของชีวิตเนี่ย การที่เราเติมอาการทางจิตที่เหมาะสม เข้าไปกับจุดเริ่ม กับการทำอยู่ก็คือเรารักที่จะทำมัน เรามีความสุขที่จะทำมัน อย่างใครไปเจาะคำว่า มีกระจิตกระใจที่จะทำมันเนี่ย แล้วก็ทำในตัวเลือก สิ่งที่เราทำเนี่ย เราเลือกมันหน่อย อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ใครที่ไปทำมาก็ลองเอาไปแทรกนะครับ แต่ผมไปเจอจุดสำคัญจุดหนึ่งซึ่ง ผมผมจะเตือนไว้แบบจำขึ้นใจเลย ก็คือชีวิตเราเองเนี่ย อะไรที่เราเคยทำเราเคยเป็น เราก็จะเคย แต่ทุกอย่างนะครับ มันเข้าอยู่ในกฎของการก่อตัว มันเหมือนกับเด็กชายเดวิดเบคแฮมซึ่งก่อตัวการเป็นสุดยอดนักฟุตบอล บิลเกต พระพุทธเจ้านะครับ วอร์เรน บัฟเฟต การที่เราฉุกคิดแล้วเราเลือกที่จะก่อตัว มันคืออะไรครับ ชีวิตเราจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ บริบทชีวิตสภาพชีวิตเราจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ เราก็อยู่ในชีวิตนั่นแหละ แต่เราเลือกได้ที่จะ กำหนดนิดนึง มันเป็นอย่างนี้ครับ อะไรที่เราเคยเราทำได้ อะไรที่เราชอบเราอยากทำ แต่ผมไป ไปเจอประวัติคนหนึ่งคนนี้เป็นคนไทย แต่ไม่ต้องบอกไม่เกี่ยวกับคุณธรรมด้วย แต่ด้วยอำนาจของการก่อตัว คือเขา คือคือ แม่บังคับให้ช่วยขายของพูดง่ายๆอย่างนี้แหละ อยู่กับการค้าขายตลอด ทำให้เขาเป็นปกติกับการค้าขาย แล้วเราจะไปเคยชินไปมีอาการทางจิตที่ดี ไปกำหนดจุดเริ่ม ไปกำหนดการลุย ไปกำหนดตัวเลือกที่ดี ไปบังคับควบคุมตนเอง ให้มันถึงจุดที่มันจะติดเครื่องที่มันจะงอกงามที่มันจะเป็นไอ้เข้ากฎธรรมชาติของการก่อตัว ถ้าย้อนกลับไปดูประวัติประเทศสิงคโปร์ ทุกอย่างมันก่อตัวแล้วมันพัฒนามาตามลำดับ มันคือการลงทุนกับชีวิต อืมมันคืออะไรอ่ะ ถ้าลองพูดดูสิครับ มันคืออะไร ชีวิตท่านเองเลยนะ คำตอบที่ชัดเจนที่สุด อยากให้เป็นคำตอบของท่านเอง <coughs> หยุดวิดีโอนี้ไปเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกไว้หมดแล้ว คือขอร้องให้บอกต่อวิดีโอให้เพราะต่อไปจะเกิดการพัฒนาคนพัฒนาทีม สู่การพัฒนาทั้งปวงศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการทั้งปวงชุมชนโครงข่ายพลังดีนะครับ หน่วยงานที่มีผังงานทีมงานที่ดีมีกระบวนการทำการทำงานมีหน้าที่อะไรที่มันชัดเจน สนุกอะทำงานดีเคลียร์คลิกขัง บอกไว้หมดแล้ว แต่ไอ้จุดที่ใช่ ที่เราเปลี่ยนได้จริงๆอ่ะ แน่นอนมันคือคำทั้งหมดนั่นแหละที่ผมกล่าวมารวมถึงคำที่ท่านจะไปจด แล้วก็เขียนออกมาเข้าใจในคำนั้นๆแล้วไปทำด้วยตนเองแต่จุดง่ายๆที่สุดคืออะไรครับ อ่ะ ผมเฉลยนิดนึง คือคืออยากให้หยุดวิดีโอแล้วบอกต่อวิดีโอให้หน่อยแหละนะครับแต่หยุดไปนิดนึง ก็คือตอนนี้เนี่ย ห้วงนี้นั่นแหละที่จะใช้มัน มันคืออะไรครับ มันคือการที่เราเต็มใจยินดีมีกระจิตกระใจรู้สึกดีรู้สึกดีจัง กับการ ทำใดๆก็แล้วแต่เพราะว่าไอ้ความรู้สึกเนี่ยเต็มใจยินดีที่มันก่อตัวเนี่ยมันเป็นพลังนะแล้วเราดึงมาใช้ กับตัวเลือกบางอย่างที่เราอาจจะไม่ชอบอย่างที่บอกไปว่า ใครจะไปชอบค้าขาย ใครจะไปชอบแบบออกกำลังกาย ใครจะไปชอบนั่งอ่านหนังสือไม่มีหรอก แต่คนที่ฝึกความเต็มใจยินดีมีอาการทางจิตที่ดีผ่อนคลายใจเย็นมีวินิจฉัย บ่อยๆกับเรื่องราวต่างๆอยู่แล้วไอ้ตรงนี้มันงอกงามมันเหมือนกับไอ้ นักฟุตบอลน่ะสุดยอดนักฟุตบอลแบบนักฟุตบอลระดับต้นๆของโลกเลยนะมืออาชีพนะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือฟิตเนส เขาต้องฟิตซ้อมตลอดเวลาเช่นเดียวกัน เรามาฟิตอาการทางจิตที่เหมาะสมการที่เราจะสตาร์ทสิ่งดีๆเนี่ยเพราะว่าอะไรครับ โอกาสเราสร้างได้แต่โอกาสใหญ่บางทีเนี่ยมันโผล่เข้ามา วันใดวันหนึ่งมันโผล่เข้ามาก็ได้อย่างวันใดวันใดวันหนึ่งมีคนมาดูวิดีโอแล้วบอกต่อวิดีโอให้ผมคนทั่วไทยรู้จัก แล้วผมเนี่ยมีพลังดีไว้รองรับอ่ะไอ้ก้อนพลังดีแก่นพลังดีซึ่ง เราฝึกเราใช้งานมันบ่อยๆแต่ถ้าย้อนกลับไปเรื่องฌานเรื่องโพชฌงค์ก็ จะเข้าใจได้ง่ายขึ้น นะครับ เอาแบบนี้แหละนะครับ อ๋อมันเป็นเรื่องของการ ก่อตัวพลังดีตลอด การสร้างโอกาส การมีพลังดีพร้อมกับรับมือโอกาสหรือไม่ มันเป็นด้วยแต่มันมีมากกว่านั้นคืออะไรครับ อ่ะมากกว่านั้นก็คือคำตอบของท่านเอง มากกว่านั้นอีกมหาศาลก็คือ พวกเราที่มาคุยกัน แล้วกลายเป็นมีคำตอบที่ใช่ ร่วมกัน พลังคำตอบที่ใช่ร่วมกันพลังหลายหัวหลายหัวที่เข้าใจว่าเอ้ยคนเรามันคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกแต่เราจ่ายเวลาให้กับมันหน่อยเมื่อเราคุยกันรู้เรื่อง เราเข้าอกเข้าใจกันยิ่งยิ่งขึ้นเราถูกคอขายิ่งขึ้นเราจริงใจซึ้งใจยิ่งขึ้นโอ้โห มันเข้าข้อ นะครับทีมแบบนั้นนะครับ ฝันอยากเจอ ทีมติดเครื่องดีสู่ทีมเซียนดี พวกเราครับ ไปลองนะครับไปลองจับจุดจับจังหวะ ตอนนี้ห้วงนี้ ดีตอนนี้ดีห้วงนี้ดีต่อเนื่อง แล้วมันก่อตัวมันงอกงามอะไรดีๆอ่ะ ตามหลักตามกฎธรรมชาติของมันนั่นแหละนะครับเอาแค่นี้แหละนะครับขอบคุณฝันหวานฝันหวานว่า พวกเราจะเริ่มเกาะกลุ่มแล้วเข้าใจอะไรบางอย่าง มันเป็นคลื่นมันเป็นพลังมันเป็นแรงสั่นสะเทือนที่ เรา เราเราเคยทำได้สมมุตินะ เราเราออกจากสภาพแบบเดิมๆแล้วเรามาก่อตัวมันได้แล้วเรานึกถึงมัน แล้วดึงมาใช้บ่อยๆ ลองดูครับลองดูอย่าไปเอาคำพูดผมเป็นหลักนะ เอาคำพูดที่ท่านเนี่ยจด ไปลองแล้วกระจ่างด้วยตนเองจำความรู้สึกนั้นไว้ แล้วต่อยอดสานต่อพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นจากจุดประมาณนั้นขอบคุณครับ